หนุ่มอเมริกันมาเที่ยวไทย เขาเคยชมสารคดีว่าไทยเป็นประเทศที่ยากจนและด้อยพัฒนา จึงไม่ได้คาดหวังอะไร หลังเที่ยวไทยแล้วจึงทราบว่าที่ฟังมามันตรงข้าม มันไม่จริง ไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ มาชมกันค่ะว่าเขาเจออะไรบ้าง คุณเอนริเก้และแดเนียลแฟนสาวได้ทำงานในอเมริกาหลายปี เก็บเงินได้ตามเป้าหมาย จึงขายทรัพย์สินทุกอย่างที่มี แล้วเดินทางท่องโลกในวัยหนุ่มสาว เริ่มต้นท่องโลกที่อเมริกากลางและอเมริกาใต้หลายประเทศ เขาได้บันทึกการเดินทางในช่อง ยูทูบ ชื่อช่องเที่ยวกับเราตลอดชีวิต ต่อมาทั้งคู่ได้เดินทางมาเอเชียโดยใช้เวลา หก เดือนในการเที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้เที่ยวกัมพูชาได้ใช้เวลา สาม เดือนในการเที่ยวในประเทศไทย และกำลังอยู่ที่มาเลเซีย เมื่อได้มาเที่ยวไทยจึงทราบว่าสิ่งที่เคยเห็นในสารคดีเกี่ยวกับประเทศไทย มันไม่จริง มันตรงข้ามกับสิ่งที่เขาได้รู้มาเกือบทั้งหมดที่เคยคิดว่าไม่คาดหวังกับเมืองไทย กลับเป็นประเทศที่เขาชอบมากที่สุด ถึงกับชื่นชมเมืองไทย ขณะยืนอยู่ในสวนแห่งหนึ่งในมาเลเซีย ซึ่งปกติแล้วชาวต่างชาติมักชมประเทศที่ตัวเองกำลังท่องเที่ยวว่าดี
Five five zero flight T G five five zero.
ทันทีที่เข้ามาถึงสนามบิน มันไม่ใช่บรรยากาศของประเทศด้อยพัฒนา สนามบินดูใหม่และทันสมัย ทันทีที่ออกจากสนามบินมองเห็นตึกสูงเต็มไปหมด ถนนหนทางกว้างใหญ่ บางช่วงเห็นถนนทับกันเป็นสองสามชั้น เพื่อรองรับการจราจรที่หนาแน่น เมื่อเข้ามาใจกลางเมือง เห็นรถไฟฟ้าวิ่งไปมาเกือบทุกที่ กรุงเทพเป็นเมืองที่ทันสมัย ได้รับการพัฒนาแบบล้ำหน้ามีคนอาศัยหนาแน่นเดินทางไปมาอย่างรีบเร่งแต่เป็นมิตร ที่แท้ไทยเป็นประเทศที่สวยงามและทันสมัย กรุงเทพเปลี่ยนไปไม่เหมือนในสารคดีที่เป็นอดีตเมื่อ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีก่อน คนไทยได้สร้างหลายอย่างขึ้นมา จึงเห็นสนามบินถนนและตึกอาคารต่างๆ ในสภาพที่ยังใหม่และออกแบบทันสมัยเทียบกับในยุโรปและอเมริกาไม่ได้ เพราะสิ่งต่างๆในโลกตะวันตกที่สร้างมานานได้เก่าไปตามกาลเวลา รถไฟฟ้าใต้ดินของไทยใหม่และสะอาด ต่างกับรถไฟฟ้าใต้ดินในอเมริกา ที่มีอายุหลายสิบปี บางที่ก็เก่าร่วมหนึ่งร้อยปี สนามบินก็เก่า ทางหลวงก็เริ่มทรุดเป็นหลุมบางจุดตามอายุการใช้งาน แต่ถนนในเมืองไทยยังดูใหม่และสะอาด การเดินทางไปมาในประเทศไทยสะดวก เพราะมีระบบขนส่งสาธารณะให้เลือกหลายแบบ มีรถตุกๆที่เขาชอบ นั่งแล้วสนุกและเพลิดเพลิน เป็นส่วนผสมที่มาจากรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์และรถกอล์ฟ ได้นั่งไปไหนมาไหนในกรุงเทพ ได้เห็นบรรยากาศบนท้องถนนและสองข้างทางชัดเจน เพราะไม่มีผนังกั้น มีราคาค่าบริการไม่แพง เพียง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท นอกจากนี้ยังมีรถบัสประจำทาง ที่มีค่าใช้จ่ายไม่แพง เพียง สามสิบ บาท มีรถแท็กซี่ที่บริการคล้ายรถ Uber ในอเมริกา ในไทยเรียกรถแกร็บ ทำให้การเดินทางสะดวกปลอดภัย ในราคาที่ถือว่าถูก ไม่เกิน สองร้อย บาท การเดินทางในกรุงเทพจึงง่ายไปได้ทุกที่ รถไฟฟ้าในไทยมีสองระบบ คือรถ บี ที เอส ลอยฟ้า และรถ เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินที่มีเครือข่ายโยงใยจากใจกลางเมืองสู่ชานเมือง ในราคาไม่เกิน เจ็ดสิบ บาท กรุงเทพยังมีความปลอดภัยอย่างมาก เขาเคยเดินทางออกไปทานอาหารตอนดึกๆ เดินกลับที่พักเลยเที่ยงคืน ไม่เคยพบปัญหาใด จึงคิดว่ามีความปลอดภัยในการเดินได้ทุกที่ เช่นเดียวกับดาเนียลที่เป็นผู้หญิง เธอรู้สึกสบายใจในการเดินทางไปจับจ่ายซื้อของคนเดียว หรือไปเที่ยวแบบผู้หญิงตามลำพังในกรุงเทพ โดยไม่พึ่งพาเขา ที่น่าแปลกใจคือคนไทยใช้รถมอเตอร์ไซค์มากทุกที่ เป็นประเทศที่ใช้มอเตอร์ไซค์มากที่สุดในโลก ขับไปทุกที่ที่ขับไปได้ คนไทยขับขึ้นบนทางเท้า ไม่สนใจกฎจราจร ทำเหมือนกับการใช้รถจักรยานที่ทำได้ทุกอย่าง แม้แต่ขับบนสนามหญ้าหน้าตึก และคนไทยขับรถเร็วมาก บางคันเหมือนกับไปปล้นธนาคารมา
สัพพะโรโควินัสสตุมาเต
ประเทศไทยมีวัดมาก เดิน สามสี่ ช่วงตึกจะพบวัดเสมอ มีวัดทุกที่ บางวัดสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อว่าเป็นสิ่งก่อสร้างของคน เขาได้ไปเที่ยวหลายวัด มันสนุกและมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างตลอดทั้งวัน มีบริการทัวร์ในราคาสบายกระเป๋า ในการเที่ยวชุมชนที่ปรับเปลี่ยนได้ ประสบการณ์ในการชมวัดวังในไทย การล่องเรือในแม่น้ำชมพระอาทิตย์ตกดิน เป็นบรรยากาศที่แสนประทับใจ ทำให้เมืองไทยน่าเที่ยวมาก เขาชอบวัฒนธรรมไทย ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ที่ผลักดันให้คนไทยมีความรู้สึกเป็นชุมชน ที่พยายามช่วยเหลือกัน สะท้อนให้เห็นจากที่พบคนไทยทุกคน ต้อนรับคนแปลกหน้าที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก ให้มีความรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้านตัวเอง จึงเป็นวัฒนธรรมอันล้ำค่า ที่เขาคิดว่าคนประเทศอื่นควรเอาอย่างคนไทย และทำให้ได้เหมือนคนไทย นอกจากนี้คนไทยยังเป็นมิตรมาก แม้จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทุกคน ก็ยังยินดีช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่ ที่บอกมาเขาไม่ได้ยอประเทศไทย เขาถูกหลอกให้เข้าใจจากสื่อผิดๆ ว่าเอเชียมีเพียงสองประเทศที่ทันสมัย คือเกาหลีใต้และญี่ปุ่น เมืองไทยไม่ได้ล้าหลังเลย เป็นดินแดนที่ผู้คนควรมาเยี่ยมชมสักครั้งในชีวิต เขามีความสุขมากที่สุดในการมาเที่ยวไทย เมื่อเทียบกับกัมพูชาและมาเลเซีย ค่าใช้จ่ายในการเที่ยวไทยยังถูก ที่พักมีราคาถูก ห้องเช่าที่มีคุณภาพ อยู่ใจกลางเมือง ใกล้สถานีรถไฟฟ้า มีทุกอย่างครบ มีราคาเพียงเดือนละ สองหมื่น บาท ราคาสินค้าของไทยก็ถูก ยิ่งเทียบกับยุโรปและอเมริกาก็ถูกมาก อาหารข้างทางถูก ในราคา สามสิบถึงหกสิบ บาท ถ้าไม่จู้จี้มาก ยังมีอาหารที่ราคาเพียง ยี่สิบ บาท อาหารไทยถูกและอร่อย ยกเว้นสินค้าที่ทำจากนม จะมีราคาแพงกว่าโลกตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นนม ครีมชีส ไอศครีม และขนมที่มีส่วนผสมจากนม เช่นเดียวกับเนื้อวัวจะมีราคาแพง ซึ่งเขาเดาว่าเนื้อวัวส่วนใหญ่นำเข้าจากต่างประเทศ ทุกอย่างเกี่ยวกับเนื้อวัวจึงมีราคาแพง ส่วนเนื้อไก่กับหมูกลับมีราคาถูกมาก ข้อดีอีกอย่างที่ช่วยให้การใช้ชีวิตในเมืองไทยประหยัดเงิน คือเมืองไทยไม่นิยมให้ทิป เขาเคยให้ทิปแล้ว พบว่าพนักงานบังคับให้เขาเอาทิปคืน เนื่องจากเข้าใจว่าเขาจ่ายเงินเกิน การจับจ่ายในไทยยังสะดวกไม่ต้องพกเงินสดมาก เพราะร้านค้าในไทยรับบัตรเครดิตวีซ่าและมาสเตอร์การ์ดเกือบทุกที่ ซึ่งมีมากกว่าในอเมริกา มีสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเมืองไทยอีกอย่างคือ เขามักเห็นผู้หญิงอยู่ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟ ท้องถนน ร้านอาหารและศูนย์การค้า มักพบผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเสมอ จึงเป็นโอกาสอันดีสำหรับผู้ชายโสดที่ย้ายมาอยู่ไทย โดยเฉพาะที่กรุงเทพ มีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่ และสิ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาไทย คือการนวดแผนไทย ที่นวดดีผ่อนคลายสุดๆ ได้ลองและจะติดใจ มีค่าบริการถูกแต่นวดมีคุณภาพ ร้านนวดในท้องถิ่นสองข้างทาง มีราคาไม่แพง เพียงชั่วโมงละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเท่านั้น คุณเอนริเก้มาไทยช่วงหน้าร้อน เจออากาศร้อนตลอดและทุกที่ ทุกวันอุณหภูมิตอนกลางวันสูงถึง สามสิบห้า และ สามสิบเจ็ด องศา บางวันร้อนถึง สี่สิบ องศา ไทยเป็นเมืองร้อนจึงมีอากาศร้อนและมีความชื้นสูง เวลาออกไปไหนตอนกลางวันเหงื่อจะท่วมตัว เขาจึงเลี่ยงไม่อยู่กลางแจ้งช่วง สิบเอ็ด โมงถึง สี่ โมงเย็น พยายามอยู่ในอาคารที่เปิดแอร์ จึงขอแนะนำว่าไม่ควรมาไทยช่วงหน้าร้อน ประสบการณ์ในการเที่ยวไทย สาม เดือนของคุณเอริเก้ จนถึงตอนนี้ที่ออกจากเมืองไทยมาแล้ว เขายังให้ไทยเป็นที่หนึ่งเสมอ เมืองไทยมีกิจกรรมที่น่าสนใจมาก และคนไทยยังต้อนรับดี ทำให้เขามีความสุข ไทยไม่ใช่ประเทศที่ยากจนที่ด้อยพัฒนาท่านผู้ชมคะ ฟังชาวอเมริกันชื่นชมประเทศไทยข้ามประเทศ ท่านผู้ชมรู้สึกอย่างไร เชิญแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในกระดานคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ